คลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับทั้ง 12 ลัคนาราศีในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ปี 2568 การที่ดวงดาวหลาย ๆ ดวงได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับทั้ง 12 ลัคนาราศี การที่เราจะดูดวงให้เกิดความแม่นยำทุกๆ คนจะต้องทราบในเรื่องของลัคนาราศี การผูกลัคนาราศีจะต้องมีวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดอย่างละเอียด เพื่อเราจะทราบว่าเกิดในลัคนาราศีอะไร ถ้าเราทราบในเรื่องของลัคนาราศีแล้ว การที่เราดูดวงในแพลตฟอร์มแบบนี้จะทำให้เกิดความแม่นยำมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการดูดวงจะไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ทุกคนที่เช็คดวงดูดวงจะต้องทราบเวลาเกิดอย่างละเอียด ซึ่งเป็นดวงโดยรวมทั้ง 12 ลัคนาราศีเลยนะครับ เราไปดูราศีแรกในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงดาวเปลี่ยนราศีจะส่งผลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษครับ ดวงดาวประจำลัคนาราศีเมษต้องบอกว่าดาวพระอังคารดาวประจำตัวของคุณนั้น แข็งแรงเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีพิจิก ในตำแหน่งของราศีพิจิกเรียกว่าตำแหน่งมรณะ เพราะฉะนั้นแล้วข้อดีคือคุณแข็งแรงมากๆ แต่ข้อควรระวังคุณก็ต้องควรระวังในเรื่องของการบริหารจัดการในชีวิตของคุณเองด้วย อย่าเชื่อใจตัวเองมากเกินไป จนทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ เรามาดูดาวดวงแรกที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระศุกร์ครับ ดาวพระศุกร์ในวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2568 เวลา 10:21 น.ดาวพระศุกร์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีตุลในตำแหน่งราศีตุลเรียกว่าตำแหน่งปัตตนิคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญา และดาวพระศุกร์ได้เดินแข็งแรงจะทำให้คุณมีความคล่องตัวในเรื่องของการเงิน ใครที่ยังไม่เคยมีคู่ ใครที่ยังไม่ได้แต่งงาน ช่วงนี้เป็นช่วงที่เสน่ห์แรงมากๆ จะทำให้คุณมีทั้งคู่ครองและการเงินเข้ามาในเวลาพร้อมๆกันในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวอีกดวงที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระเกตจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2568 เวลา 10:46 น.การที่ดาวพระเกตเข้าสู่ราศีเมษทับราศีเกิดของเราเอง เล็งกับดาวพระศุกร์เป็นดาวการเงินดาวคู่ครองปัตตนิจะทำให้คุณได้โอกาสอะไรที่ง่ายๆ หรือฟลุกๆเข้ามา มีโอกาสได้เงินแบบง่าย มีโอกาสได้เงินก้อน มีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษถ้าคุณมีความขยันขันแข็งความกระตือรือร้นโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ดาวอีกดวงที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2568 ดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในเวลา 3:31 น.ในตำแหน่งราศีพิจิกเรียกว่าตำแหน่งมรณะ ช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้ ดาวพระอาทิตย์ตกมรณะ ดาวพระอาทิตย์มาจากปุตตะบุตรบริวารย้ายเข้าสู่มรณะ ช่วงเวลานี้คุณจะต้องบริหารจัดการด้วยตัวเอง คุณจะต้องคิดและวางแผนด้วยตัวเองให้มากขึ้น การที่ดวงดาวพระอาทิตย์เดินในตำแหน่งนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลในเชิงบวกมากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องบริหารจัดการให้เป็นอย่างดี ด้วยดาวการเงินของคุณเดินในตำแหน่งดีแบบนี้ การบริหารจัดการของคุณนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ในวันที่ 28 พฤศจิกายน ปี 2568 ดาวพระศุกร์จะย้ายอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีพิจิกในเวลา 19:43 น.ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีพิจิกทับตัวของเราเองถึงจะอยู่ในเรือนมรณะก็ตามแต่ดาวการเงินทับตัวเราก็จะทำให้เรานั้นยิ่งหาเงินได้มากขึ้นคุณจะมีความขยันขันแข็งและมีความกระตือรือร้นและอยากได้เงินมากขึ้นโอกาสของเงินก้อนก็ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับก็ยังเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่คุณจะยังประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องครับนี่คือดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษในช่วงของเดือนพฤศจิกายนปี 2568 ครับใครที่อยากเช็คดวงหรืออยากดูดวงที่เป็นดวงส่วนตัวของเราเองจะทราบดวงในจุดเกิดคุณสามารถทักหาอาจารย์ในช่องนี้ได้ครับ